ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผม เพียงทักไปที่ ไลน์ แอท Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็มาอยู่ใน ไอ ดี Server หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมอาวุธของเจ้า Dark Child นะครับผม Dark Child ตัวนี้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 ตัว นี่ตัวนี้ตัวนี้ยืนตรงนี้ครับผมโอ้โหแม่ยืนเท่เลยยืนเท่เลยเดี๋ยวกูก็สุดตอกเบ้าหน้าให้สักทีนึงดีไหมเนี่ยโอเคครับผมฮีโร่ support ก็เป็นโกเคสึเข้ามานะฮะ LUNG YUT ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้รูปร่างแล้วก็ตาโกเคสึมานะครับผมซึ่งเป็นตราอันนี้ครับผมเป็นตา เอ่อนี่เห็นป่ะเนี่ยตาอยู่ตรงเนี้ยเป็นตาหัวครับผมหัวของโกคิสึนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวดาร์กชายกันนะครับผมดาร์กชายตอนนี้ผมปั้นไปพลัง สามสิบ ล้านนะครับผมดาร์กชาย อ่าห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนว่าของมีอะไรฮะพลัง สามสิบ ล้านการ์ด buff เนี่ยผมทำเป็น เวลแปดนะครับผมมีแผ่นดาบมีแผ่น กำแพงทะลุกำแพงแผ่นทะเลแทงทะลุอะไรนี่อะไรครับผมแทงทะลุครับผมแปด เวลแปดแล้วก็ใช้เป็นแผ่นกำลังหรือแผ่นหัวใจนะครับเวลแปดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งเวลแปดครับตอนนี้ผมจะดันแผ่นอันเนี้ยแผ่นแทงทะลุให้เป็นเวลแปดแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งให้เป็นเวลแปดนะครับผมกำลังเร่งฟาร์มอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูของที่ใส่ครับผมก็เป็น อาวุธเฉพาะนี่เลยครับผม อัดไปสี่ดาวครับผมเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า อาวุธเนี่ยรู้สึกว่ามันจะวัดค่าตามเลือดนะครับผมเอาง่ายๆไอ้ตรงเนี้ยวัดไอ้ตรงเนี้ยไอ้เลือดนะครับผม เอ่อส่วนอาวุธเนี่ยมันมีโจมตีกับโจมตีนะครับผมแล้วก็จะได้เพิ่ม damage คีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะผมเห็นอันดับหนึ่งอันดับสองเขาทำผมก็เลยทำตามครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้เห็นเขาทำแล้วอดไม่ได้ก็เลยอยากทำอะครับนอนๆโอเคมาของก็ใส่เป็นเซ็ตเสื้อจากกลนะตอนนี้มาบิวทีมเซิร์ฟเวอร์หนึ่งห้าศูนย์ใหม่หมดเลยนะเพราะว่าเล่น ไอ ดี เดียวแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะหาของแดงชุดนี้มาใส่ใหม่นะครับผมหาที่มันมี option เสริมสวยๆมาจัดให้เลือดมันเยอะๆก็แล้วกันนะครับผมส่วนการ์ด buff ก็ธรรมดาครับดักๆครับผมการ์ด buff ดักๆกากๆครับนี่ เห็นไหมมีอัตรา cri สามแถวครับผมมีพลังโจมตีมีอัตรา damage เพิ่ม damage โบนัสนะฮะแล้วก็เป็นโบนัส เอช พี นะครับผมสองแถวพลัง เอช พี สองแถวโบนัสต่อสู้อีกหนึ่งแถวครับประมาณนี้เลยนะฮะส่วน เรามาดูกันครับมันได้อะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมซึ่งตัว อาวุธเนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วมันจะถ้าเราขึ้นปรับเป็นสามดาวหรือสี่ดาวนะครับผมก็ มันไม่ต่างอะไรมากครับผมต่างแค่พลังนะครับผมพลังพลังในตัวของมันหรือว่าพลังรวมนะครับก็ skill ของมันเนี่ยเป็น skill ulti นะเดิมๆที่เรายังไม่ได้ทำเลยนะมันจะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดนะครับผมบวกแปดหน่วยนะฮะและจะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ชำนาญคุ้มกายนะครับผมอันเดิมๆนะครับผมสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากนะครับผมจาก เอช พี นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาง่ายๆเอาสามดาวก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่ามันสร้าง damage นะครับผมจากค่า เอช พี สูงสุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเราอัพไปแล้วมันจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มนะครับผมเพิ่ม damage จากหนึ่งร้อยยี่สิบเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากค่า เอช พี นะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดของมันนั่นเองนะครับเออแล้วก็ครับผมหน่วยซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผมอันนี้คือเพิ่มมานะทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันนะครับผมได้รับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากดาร์กชายนะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี สูงสุดของตัวมันนะครับผมในแถวเดียวกันนะครับผมชำนาญคุ้มกายนั่นเองนะครับผมสรุปนะฮะสรุปเลยก็คือทำอาวุธนะครับผมเพื่อที่ skill โคตรเท่โคตรหล่อแล้วก็แรงขึ้นนะครับผมแรงขึ้นด้วยนะแรงขึ้นจากเลือดครับผม <laughs> แรงขึ้นจากเลือดนะครับผมแต่มันจะมีผลดีคือมันจะทำให้ขึ้นห้าดาวม่วงได้ท่านผู้ชมครับผมถ้าขึ้นห้าดาวม่วงปั๊บนี่ขึ้นห้าดาวม่วงครับผมมันก็ เมื่อเริ่มสนามตัวละครฝ่ายตนเองทั้งหมดจะได้รับอัตราโล่คุ้มกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องห้ารอบนะครับผมแล้วก็หลังจากได้รับ damage พิฆาตคืนชีพด้วยนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับผมก็เกิดเราทำเป็นห้าดาวม่วงก็จะโอ้โหดีขึ้นเยอะเลยนะครับเออเป็นไงดักชายดักชายของเราหล่อเท่จัดๆเลยนะครับผมพลังสามสิบล้านเดี๋ยวเราไปลองจัดในลานประลองไหมไม่ดีกว่าไปในอันดับครับเดี๋ยวเราไปดู damage ของมันแล้วก็ ulti อันหล่อเท่ของมันกันเลยกันแล้วกันนะครับผมมาผมไปต่อสู้กับนัตตี้เลยดีกว่าผมไม่ค่อยได้ไป ดูนัตตี้สักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้เอองานไลน์เรนเจอร์ผมมันเยอะครับผมมามาเดี๋ยวเราไปทักทายนัตตี้เฟชชี่เฟชชี่แฟลดประกายแสงกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมมาเลยฮะจังหวะนี้ครับผมเริ่ม turn มาใบมีดหมุนวนปิ้วๆปาดหน้าไปหนึ่งดอกครับผมห้าสิบห้าล้านห้าสิบห้าล้านตามด้วยเทงท็อปมังสวิรัตต่อยไปหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีแล้วตามด้วยม้าเหล็กจู่โจมครับผมปาดแปดหน้าเค้กไปหนึ่งทีครับโอ้โหจังหวะนี่ระเบิดจู่โจมไปต่อแล้วเบิ้ลไปหนึ่งโบ๊ะบะเขาให้หนึ่งทีสิบเก้าล้านนะฮะเออซุปเปอร์อร่อยมาแล้วซุปเปอร์อร่อยมาแล้วโอ้โห แบ๊บโอ้โหยี่สิบสี่ล้านครับอันนี้ยังไม่ได้ ulti จริงนะอันนี้ยังไม่ได้ ulti จริงนะแค่ไล่ ulti ครับผมปึ้มไปโอ้โหอันนี้รอไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านเลยครับผมเมทัลไนท์แย่งซีนไปหมดแล้วปาดหน้าไปหนึ่งทีครับผมเอาละครับถึงรอบนี้ มันจะเป็นรอบ ulti แล้วนะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงท็อปหวดหน้าไปหนึ่งทีครับแล้วยังไงต่อย้อยยับในหมัดเดียว ปาดแปดมาหนึ่งทีครับสามละสามสามแสนนะครับผมสามแสนสามหมื่นครับมาครับผมเมทัลไนท์วากตุ้มไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห มาฮะจังหวะนี้ระดมยิงกดทับของลุงบ้างครับผม แบบโอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าล้าน โอ้โหเมทัลไนท์แย่งซีนไปหมดแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหครับคือประเด็นคือประเด็นเมื่อกี้คือประเด็นเมื่อกี้คือเจ้าตัวดาร์กชายผมเนี่ยมันติด stun ครับก็เลยไม่ได้ออก ulti ท่านผู้ชมโอ้โหแล้วจะได้เห็น ulti ปะเนี่ยเมทัลไนท์แย่งซีนไปหมดแล้วนะครับผมหมายถึง ulti ที่มี damage นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแค่ไล่ ulti มันก็สวยแล้วอะครับเห็นไหมทุกคนเรียบร้อยครับชนะไปแบบงงๆชนะเพราะเมทัลไนท์ damage รุนแรงซะเหลือเกินเดี๋ยวเราเอาเมทัลไนท์ออกไปเดี๋ยวเราเอาเมทัลไนท์ออกไปนะทุกคนมาเราเอาเมทัลไนท์ออกไปแล้วก็มาลุ้นกันว่า ดาร์กชายเราจะรอดพ้นจาก stun หรือเปล่าผมขอใส่จักรพรรดิเด็กมาเลยก็แล้วกันนัตตี้แฟดประกายแสงเหมือนเดิมครับผมมาโอเคไม่ได้ทักทายน้องชายนัตตี้ของเรามานานแล้วเราไปจัดกันเลยละกันอีกหนึ่งดอกครับผม มาครับผม มาลุ้นกันครับผมว่ารอบสองเนี่ยดาร์กชายจะติด stun หรือเปล่าผมอยากเห็น damage ของดาร์กชายที่รีดออกมาแบบเต็มพิกัดนะครับผมปาดไปหนึ่งทีครับผมเอาเมทัลไนท์ออกไปแล้วใช่ป่ะเออโอ้โหเฮ้ยทำไมทำไม ทำไม เจ้าตัวอัศวินของเขานี่ตายไวซะเหลือเกินเปิดไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้เออเปิดไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ระเบิดจู่โจมบึมบัมบึมบัมแบมเข้าไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ตามด้วยซุปเปอร์อลอยโมเมนตัม แบมสามสิบสามล้านครับอันนี้แค่ไล่ ulti นะยังไม่ได้ ulti จริงนะเว้ยทุกคนเออยังไม่ได้ ulti จริงยังขนาดนี้ครับผมมาครับผมใบมีดหมุนวนครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟาดไปแล้วจังหวะนี้ฟาดไปแล้วระเบิดจู่โจมฮะระเบิดจู่โจมทางฝั่งของนัสตี้ครับผมแบมไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ตามด้วยแสงแฟดโจมตีปุ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บให้ครับผมเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่าย่อยยับในหมัดเดียวเปิดแปดปาดไปหนึ่งทีครับเดี๋ยวจะเป็นทางฝั่งระดมยิงกดทับแล้วระดมยิงกดทับแล้วอย่า stun นะอย่า stun นะฮือพับฮือพับเอาละครับผมดาร์กชายผมไม่โดน stun แล้วก็ตามด้วยซุปเปอร์อลอยระเบิดบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัมโอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านครับโคตรแรงครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบ้าหรือเปล่ามันแรงเกินไปแล้วอุ้ยทำไมผมทำไมผมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นครับเนี่ยโอ้โหมันก็ปกติปะแค่หนึ่งร้อยกว่าล้านโอเคครับผมไปกันต่อเลยครับมาแล้วก็ตอนนี้ทางฝั่งของนัตตี้ครับผมโดนแปดปาดไปเรียบร้อยหนึ่งทีครับปาดปาดปาดแปดไปหนึ่งทีฟาดหน้าไปแล้วก็ตามด้วยย่อยยับในหมัดเดียวครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟึบปั๊บโอ้โหครับผมแต่นัตตี้เขาไม่ได้เอาเจ้าตัวดาร์กชายมายืนนะสงสัยจะข้ามดาร์กชายครับไปรอเอาทัศมกิ ยู อาร์ เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ลูกเกมตอนนี้ผมโดนฟันโดยเมลชากาครับแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีต่อยไปหนึ่งทีครับผมเอากลับมาเฉยกลับมาเฉยครับผมแฟดโจมตีแปดปาดปาดแปดไปหนึ่งทีครับแฟดโจมตีไปแล้วฮะจังหวะนี้แล้วยังไงกันต่อครับผมโอ้โหครับโดนต่อยหน้าแบบเบาๆไปครับแล้วก็โดนจู่โจมระเบิดจากตีแน่เออเออครับผมฝั่งผมเนี่ยจักรพืชเด็กตายไปเรียบร้อยแล้วจักรพืชเด็กตายไปเรียบร้อยแล้วแสงแฟดโจมตีฝั่งนู้นไล่อันตีมาก็ถอยหน้าไปหนึ่งทีครับผมเออเออก็ติดก็ติดเจ้าตัว ของทางอัศวินของผมนะครับผมก็ตีไม่เข้านะเมื่อกี้นะตีไม่เข้านะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับผมไปแปดมาไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมแฟดแตกแฟดแตกแล้วยังไงต่อเออโอ้โหไล่ต่อยครับไล่ต่อยมาครับผมแล้วก็ตามด้วยมาเหล็กจู่โจมครับจังหวะนี่เปิดไปหนึ่งทีครับผมสามหมื่นสามพันเอ่อสามหมื่นสามพัน damage ครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบมโอ้โหเจ็ดแสนสามครับตามด้วยซุปเปอร์อลอยกระโดดต่อยหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหสิบแปดล้านครับผมสิบแปดล้านครับผมแล้วก็ตามด้วยนี่แน่ปาดไปหนึ่งทีครับผมมาตามด้วยย่อยยับในบัตรเดียวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับผมโอ้โห มาครับผมระดมยิงกดทับสุดขีดจากทางฝั่งนัดที่แฟดประกายแสงครับผมบึ้ม ไปครับผมเป็นไล่อติโอ้ยดาร์กชัยผมรอดครับมาแล้วฮะซุปเปอร์อลอยสร้าง damage ที่รุนแรงแปมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านโอ้โห โคตรแรงครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนี่ทำให้เมทัลไนท์นี่ถึงกับต้องแตกเลยนะครับผมเพราะว่าโดนเจ้าแทงท็อปลูกน้องแทงท็อปซ้ำไปหนึ่งดอกครับผมล้มไปเลยครับท่านผู้ชมเคาะไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้แล้วก็ตามด้วยย่อยยับในหมัดเดียวครับผมย่อยยับในหมัดเดียวแปดปาดไปหนึ่งที่ครับผมโอ้โหย่อยยับในหมัดเดียวครับอะตอมิกยืนยาวๆเลยนะครับ meta นี้โอ้โห ผมก็อยากเอา Atomic มายืนโกโก้เหมือนกันนะแต่ขี้เกียจรีของอะครับนอนๆไปต่อปาดไปหนึ่งทีครับผมมาโอเคเคาะหน้าไปหนึ่งทีเพราะว่าทีมผมเนี่ยจะดันพลังนะครับผมจะทำทีมแบบดันพลังนะครับผมไม่เน้น พี วี พี แล้วครับมาครับผมไปไปเปิดเปิดแปดปาดไปหนึ่งทีครับผมมาจัดไปจัดไปโอ้โหทำทีมสวยๆแบบ ทำทีมสวยๆแบบหล่อเท่ครับเออไม่ไม่ไม่ละลานใครไม่โจมตีใครนะครับผมแต่ตอนนี้กำลังโจมตีนัตตี้อยู่ด้วยนะครับผมเออมาไปแล้วครับโอ้โหเมทัลไนกลับมานะครับผมเมทัลไนกลับมาตอนนี้เราอยู่ใน turn สองอยู่นะครับมาเหล็กจู่โจมปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที่ครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยมาผมมาเหล็กจู่โจมปาดแปดไปหนึ่งทีเหมือนกันนะครับผมทางฝั่งของผมเนี่ยติด stun อยู่สามตัวนะครับผมแต่เมทัลไนเขาไม่ได้ออกมาทำการ stun ทางฝั่งผมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันต่อไปเลยนะครับผมจะเป็นอย่างไรฮะซูเปอร์อลอยระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้ม damage โอ้โหมันติดหลบหลีนะเมื่อกี้นะมันก็เลย damage น้อยๆนะนี่เนี่ยแปดปาดไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหถึงกับต้องกดสไลด์กันเลยครับผมย่อยยับในบัตรเดียวปืนปาดปาดแปดไปหนึ่งทีครับผมมาไปกันต่อครับผมซูเปอร์ดาวชัยของผมมาซูเปอร์อลอยโมเมนตัมบัมบัมบัมแปดสิบแปดล้านครับผมโอ้โหอะตอมิกแตกไปเถอะเคาะหน้าไปหนึ่งทีครับตายซะไม่ตายครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมโอ้โหถือว่า damage รุนแรงนะครับผมทำเลือดเยอะๆมันก็จะยิ่งแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธเนี่ยทำสามดาวผมก็ว่าโอเคแล้วนะแค่ทำให้มันขึ้นห้าดาวม่วงก็พอนะครับโอเคครับผมก็เรียบร้อยครับผมวันนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า